อ่ำโอ้ยแต่แซ่บขนาด
ใช่ครับ
มื้อนี้เดี๋ยวไข่หลอกลวงครับ กับป่นกับบักแตง
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
โอ้นี่เดี๋ยวเขาให้เป็นประธานเนี่ยมื้อนี้ เปิดงานแล้วไปกินกินก่อนหมู่นี่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
บักแตงกับหวานหวาน
แซ่บอย่างเดียว มาแล้วครับ ไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋นกับน้ำพริกผักนะครับ โอ้ยแต่บันเทิงเราก็โซ่อีก
ลงตัวลงตัว
สัตว์เอาหน่อยเอาใหญ่เลยเอาโอ้ยกินไปแต่แซ่บโพดโอ้ยเนาะ
น้ำพริกกับบักแตงกับขาดไว้ละ
วันนี้มาเกือบครบองค์ประกอบครับวังเสาร์นี่ครบเบิดเลยครับ โอ้ยจักเป็นยังไงบุ วังเสาร์มันเกิดอีหยังขึ้นบุพากันย่างมาหลายๆเบิดทุกผู้ทุกคนน่ะโลด
อากาศมันดีครับเจ้า
อากาศมันดีดิอ๋ออากาศมันดี
กินบรรยากาศน้ำ
อ๋อ
อยากกำลังเย็นลมก็โชยมา ลงตัวพอดี
ลงตัวพอดี
ตอนแรกมันมีลม
ตอนแรกมันมีลมเนาะ
วิตามินแดดก็บ่มี
แมวก็หิวเพราะแมวโอ้ยเดี๋ยวอีกคนกินก่อนแมวจังกินมาเบิ่งรุ่นที่สามกันครับ ก็เป็นรุ่นที่สามเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ก็เป็นรุ่นที่สามครับผม ลงรังแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมผักชีนะครับ ชีแล้วก็ green oak red oak เหมือนเดิมครับเบิ่งใกล้ๆครับ ดูกันใกล้ๆเลยนี่ผักชีนะครับนั่นรุ่นพี่ครับรุ่นพี่แถวกลางกับรุ่นสองนะครับ แถวหนึ่งนะครับอยู่หนึ่งข้างบนครับ เต็มไปด้วยผักนะครับ เตรียมที่ขยับขยายครับผม นี่ครับตรงนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับเนี่ยเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วครับอันนี้ก็เตรียมที่จะลงกล่องเหมือนกันครับผมโครงการใหญ่อยู่ครับนี่รับรองว่าเต็มหมดแล้วครับแถวนี้ครับรับรองว่าเต็มหมดนะครับสวยงามครับผม สวยสวยครับสวย รุ่นเล็กครับรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วครับ เล็กรุ่นจิ๋ว งามครับงามงามงาม หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพาไปเบิ่งผักแล้วนะครับ มานั่งเล่นครับบัดนี้ เบิ่งผู้สาวแต่งตัวสิกลับบ้าน สาวแต่งตัวที่กลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> กำลังสิกลับบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับกะมีมาเป็น บางส่วนนะครับจึง มานะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีงานให้เฮ็ดอยู่นะครับ บางท่านก็บ่ได้มาบางท่านก็มาครับสำหรับทีมงานนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่ากะค่ำแล้วนะครับ 5 โมงกว่าแล้วนะครับผม ก็เหลืออีก3นะครับที่ยังไม่ได้กลับนะครับอยู่ในครัวนึงครับ เมื่อกี้ก็ ไปเบิ่งผักมานะครับ กินข้าวแล้วครับเลย ไปเบิ่งกะ ไป3รุ่นแล้วนะครับ3รุ่นแล้วนะครับ3รุ่นแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมี การขยับขยายเต็มนี่นะครับเต็มเดินนี่นะครับ ที่ผม ชายเบิ่งว่างั้นนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เต็มนี่นะครับแต่ว่ารอเบี้ยนะครับ รอเบี้ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ซึ่งอื่นก็ เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดตามปกตินะครับ หลังจากที่หยุดไป1วันนะครับพรุ่งนี้ก็จะเปิดตามปกติครับ ว่าทั้งร้านเพิ่นก็ หยุดทุกวันศุกร์นะครับ หยุดทุกวันศุกร์นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเปิดตั้งแต่2 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นเหมือนเดิมครับ เปิดร้านตั้งแต่2 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะจ๊ะ จะหยุดทุกวันศุกร์ครับผม หยุดทุกวันศุกร์ครับชัยวัฒน์ก็กลับมาแล้วนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อตอนเที่ยงนี่ครับ มาถึงเมื่อตอนเที่ยงนี่ครับไป เลือกตั้งนะครับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รีบกลับมานะครับ คนก็คอยมาอยู่บน เห็นควบแล้วครับ โอ้ย งามแล้วล่ะ งามแล้ว งามแล้ว ทยอยกันออกมาครับ กลับบ้านกลับซองกัน เอารถเข้ามาเก็บครับ คันนี้รถพี่กิ่งนะครับ โอ้โห แปงๆ
ขอโทษจ้ะ แต่มันแรงไปหน่อย
แต่มันแรงครับ รถแรงครับ รถแรง
มาถึงก็ตีกันเลยเนาะ ลุงกับหลานนี่ไม่ได้เจอกันแค่วันสองวันนี่เนาะ
ขากันโลด นี่บักมึนๆ ที่เห็นย่างอยู่นี่ก็เป็นทีมงานเบิดแล้วครับ อันนี้ก็ผู้ป่วยเพิ่นกะนู่นนะครับ อยู่ในห้องเบิดแล้วครับ เพิ่นก็พากันเข้าในห้องเบิดแล้วนะครับ อากาศเย็นครับ หนาวนะครับ ลมวีวีอยู่ครับ โต้ลมหนาว ผมก็นั่งหนาวกันนะครับ ตอนนี้นะ รับใบมาดหนาวเลยเด้อพี่น้อง ผู้สาวสิกลับบ้านแล้ว ส่งทางผู้สาวก่อน ใส่ง่ายๆ ครับ เพิ่นเคยมาอยู่นี่นะครับ เคยมาอยู่ตั้งแต่รุ่นแรกๆ นั่นครับ แล้วเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นะครับ แล้วก็ได้กลับมาอีกครับผม รอบที่สองนะครับ โอ้ย มันบ่พอแตกย้อนดอก ขับรถไป เอา ขากันซะสู โอ้ ก่อนกลับบ้านต้องทาครีมก่อนบ่เจ๊ โอ้ โทษ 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 โอ้ มันนี่ฮอดบ้านบ่เนาะนี่เนาะ ฮะ บ่ฮอด มันอวย เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เดินทางปลอดภัยครับผม บ่ฮอดง่ายนะ พุ้นละประมาณเที่ยงคืนจังสิฮอดบ้าน
ต้องไปยืดเส้นก่อน
เอ้ย
มื้อสิเขานวดต้องไปยืดเส้นก่อน
เอาไปยืดเส้นกัน
มื้อสิเขานวดแล้วสิไปยืดเส้น
เดินทางปลอดภัยครับผม ก็เรียกพี่แอมนะครับ พี่แอมทั้งเคลียร์ครับ เคลียร์งานในครัวสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะกลับเหมือนกันครับผม บรรยากาศก็จะเงียบนะครับ ก็จะเหลือแต่ผู้ป่วยที่อยู่ในห้องนะครับ ทีนี้ครับ เงียบเหงาแล้วครับ แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะคึกคักครับ เพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นเสาร์อาทิตย์ครับผม เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ จะมาลุ้นกันนะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะได้ทำคลิปเต็มที่นะครับ เพราะว่าไม่มีการเปิดเพจนะครับ ไม่มีการเปิดเพจนะครับผม อาจจะได้ดูความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าผู้ที่จะมาใช้บริการนะครับ จะมามากมาน้อยเพียงใด เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับพรุ่งนี้ครับ ไปรอลุ้นกันพรุ่งนี้ครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะมาเยอะหรือจะมาไม่เยอะนะครับ เพราะว่า 4-5 วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ถึงวันนี้แหละครับ ก็ทักกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็นั่งตอบเพจเหมือนเดิมครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ เหมือนข้าราชการเลย เฮ้ เหมือนข้าราชการครับ เป็นแอดมินนะครับ ก็เป็นแอดมินที่นี่ด้วย แล้วก็รักษาอยู่ตัวอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ทำ YouTube ไปด้วยครับ แล้วก็มีเพจนะครับ เพจ ก็ฝากเพจด้วยนะครับ เพจเป้ศรีสะเกษนะครับผม เข้าหน้าเฟซดูเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเด้อครับ เพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้ครับ มันว่างๆเลย เปิดเพจซะหน่อยครับ เป็นเพจของตัวเองครับ เป้ศรีสะเกษ เออไม่ใช่ครับ เป้ศรีเกษครับ ง่ายๆ เอาชื่อสั้นๆครับ เป้ศรีเกษ นี่กำลังเปิดใหม่ครับผม เป็นเพจของผมเองนะครับ ไม่ได้เปิดเพื่อขายของนะครับ เปิดซื่อๆ <laughs> สาวไทบ้านว่าเปิดซื่อๆนี่แหละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันมื้ออื่นครับผม เดี๋ยวอัปโหลดให้เบิ่งครับ ถ้าลุ้นกันละมื้ออื่นครับ พ่อแม่พี่น้องสิมาหลายบ่ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับนี่นะครับ ร้านนวดเพื่อสุขภาพนี่นะครับ บางคลิปก็มีสาระ บางคลิปก็บ่มีสาระเนี่ยก็อดทนเบิ่งเอาครับ ซอยเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานก็ขอบคุณที่ยังบ่ถิ่มบ่ปากันนะครับ นี่ยังติดตามตลอดครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ ซึ่งบางนี้เพิ่นก็เป็นร้านนวดนะครับ ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศ เพิ่นก็รับรักษาโรคกระดูกทับเส้นในจุดต่างๆของร่างกายนะครับ รักษาโรคกระดูกทับเส้นตามจุดต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อน สะโพกเคลื่อน ปวดคอ ปวดบ่าไหล่นะครับ คือผมว่าล่ะ กระดูกทับเส้นทุกส่วนของร่างกาย โทรมาหาเพิ่นเลยครับ หรือคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาหาผมก็ได้ครับ แต่ว่าทักมาที่เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพครับ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ